วัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ชื่อเล่นชื่อ
อ่า ณ ครับ
คุณณนะฮะ วันนี้คุณณมาทำอะไร
work shop ครับ
work shop ไม่หิ้วคอมมาด้วยเนอะ <laughs> เอามาแต่แท็บเล็ตเลยรู้อยู่
ไม่มา ครับ มาแต่ตัว กะมาใช้ของอาจารย์เต็มที่
login ไม่ได้ยังดีนะแท็บเล็ตเข้าได้
ได้ครับ
อ่า เหตุผลวันนี้ที่มา work shop เพราะว่าอะไรครับ
เอ่อ ไม่ได้ขายมานานนะครับ แล้วก็เหมือนกับหยุดไปเองครับ
หยุดไปเอง
แล้วก็คิดว่ามาคุยกับอาจารย์อาจจะได้อะไรแนวทางใหม่ๆ
อืม
อะไรใหม่ๆ ที่แบบว่าเอาไปต่อยอดได้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึก็คือมันรื้อฟื้นวิธีการหาของ
อ่า ใช่ครับ
อืม เราเจอกันประมาณเที่ยงนี้ก็บ่ายโมงพอดี ชั่วโมงหนึ่งที่นั่งคุยกันได้ได้บ้างไหม
ได้ครับ ได้หลายอย่าง
จริง ๆ บางอย่างก็เมมไว้อยู่แล้วเนอะ
อ่า มี มี มี
แต่ลืมใช้
เริ่มใช้ ใช่
<laughs> แต่ก็คุยคุยเรื่องวิธีการหาของ
ใช่ครับ
ก็เหมือนรื้อฟื้น
ใช่ครับ
แล้วเหมือนก็คิดว่าน่าจะกลับไปทำได้ปะ
ได้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม ก็คือจริง ๆ มันก็ทำบางอย่างอยู่
ใช่
เพราะอะไรถึงมันอยากได้เพิ่มมันลืม
เอ่อ เหมือนกับว่า เหมือนเวลาเราคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดมา มากๆแล้วอะครับ แล้วมันตันอะ มันมองอะไรไม่เห็นหรอก
อือฮึ อืม
บางทีมันก็ต้องถอยออกมาหาคนคุยด้วย หรือว่ามาลองคุยกับคนอื่นดูอะ อย่างมาคุยกับอาจารย์ก็อาจจะได้แบบ เอ้ย นี่ไงลองแบบนี้สิ ไม่ลองแบบนี้ล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือได้วิธี
ได้วิธี
อ่า
คือถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็เราก็ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็เรายังมุ่งแต่จะแบบชนไปอย่างเดียว มัน มัน มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ บางทีเรามองอะไรไม่รอบคอบ
อ่า อ๋อ ก็เลยเหมือนมานั่งคุยกัน
นั่งคุยกันอย่างเงี้ยครับ ใช่
อ่า แล้วก็เห็นเครื่องมือช่วยเหลือ
ใช่ใช่ใช่
ย้อนว่าให้ผมทำให้ดูว่าไอ้เครื่องมือที่มีให้มันเป็นยังไงบ้าง อืม แล้วก็บวกกับห้องใช้ Telepic
อ่า ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นพูดว่าได้จะกลับไปใช้ด้วย
อ่า แน่นอนครับ
เมื่อกี้ผมเห็นประโยชน์ของมันแล้วเห็นคิดว่ายังไง
เอ่อ มีให้ใช้ฟรีควรใช้ครับ
<laughs>
ไหนๆก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วอ่ะ ทำไมจะไม่ใช้อ่ะ
เออ นิดนึง เทคนิคการหา keyword อย่างคุณน้าทำอยู่อะ มันมีของฟรีให้ที่คุณน้าใช้อยู่อะ
ใช่
แต่ที่ผมพูดไปแล้วก็ทั้งของฟรีที่มีอยู่ใน eBay เอ่ยที่คุณน้ามองไม่เห็น หรือใน Telepic เอ่ยคุณว่ามีประโยชน์ แล้วก็วิธีการที่ผมอธิบายไปมันมีประโยชน์แค่ไหนในการหา keyword
เอ่อ หนึ่งคือ keyword ได้ keyword ที่มีคุณภาพ สองคือได้ keyword ที่มีราคา
เออ พูดให้ไม่งงนะ keyword ที่มีคุณภาพและ keyword ที่มีราคา มันมีวิธีดูไหม
มี
เพียงแต่ว่า ไอ ดี ของคุณนะมันทำไม่ได้ด้วย
ไม่แน่หรอก
ก็ต้องต้องใช้
เดี๋ยวผมกลับไปทำดูว่าผม
อ๋อมันมีวิธีใช่ไหม
อาจจะต้องมีวิธี
อาจจะทำได้ แต่มัน อันนี้ผมบอกตรงมาแล้วแต่ ไอ ดี นะ อ่า เมื่อกี้ผมผมถึงบอกให้คุณลองลองทำเลย ซึ่งมันเป็นวิธีหนึ่ง
ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลองกลับไปดูที่บ้านแล้ว
อ่าแต่ถ้าไม่ได้ก็ดูใน Telepic ได้ปะ
ได้
เออ เพราะฉะนั้นวิธีการหา keyword ที่มีคุณค่าและมีราคามันสำคัญปะ
โอ้ สำคัญมาก
คนขายของออนไลน์จะรู้
แน่นอน
เออ นะครับ ก็ไม่มีมากก็คือคลิปคุยกันเล่นๆนะฮะ วันนี้ก็มา work shop นะฮะก็จะจะมา
ใช่ครับ
work shop ทำไงได้บ้าง
ก็
แจ้งก่อน
แจ้งอาจารย์ล่วงหน้านิดนึง
อ่าแจ้งสักวันหนึ่ง
วันหนึ่งสองวัน
อ่าแล้วก็ก่อนเข้ามาก็อยู่ไหม
ก็บอกนิดนึง
อ่า แค่นั้นแหละนะครับ
ครับ
ในวันธรรมดา
ในวันธรรมดา
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ